ปัจจุบันก็คือที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ ก็มีลูกพญาสุทัศน์ก็คือธิดา เขาเรียกว่านางคำบางนะครับ มีสัตว์เลี้ยงคู่ใจก็คือจระเข้ที่มีชื่อว่าบักเฮานะครับ เลี้ยงจนเชื่อง วันหนึ่งก็ได้ลงไปเล่นน้ำกับจระเข้บักเฮา นั่งบนหลังจระเข้บักเฮาลงไปเล่นน้ำ อยู่บนหลังจระเข้ เผอิญก็มีจระเข้เกเรอีกตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่าบักนน ก็มาต่อสู้แย่งชิงเพื่อที่จะกินนางคำบางอยู่บนหลังจระเข้บักเฮานะครับ ต่อสู้ไปต่อสู้มา จระเข้บักเฮาเผอิญที่เป็นความห่วงของธิดาคำบาง ก็เลยธิดาคำบางหลุดจากหลังจระเข้บักเฮาซึ่งเป็นนายนะครับ ซึ่งเป็นนายหล่นจากหลังก็เลยคาบปากเอาไว้ เอาไปคาบไว้ก่อน เป็นห่วงจระเข้บักนนจะไปกินนะครับ ก็เลยคาบเอาไว้ ก็หลงกลืนลงไปในท้อง หลงกลืนลงไปในท้องเสร็จแล้วก็ต่อสู้กันไปมาก็ชนะ สุดท้ายก็มาคิดได้ว่าตัวเองหลงกลืนนางคำบางลงไป หนีตายครับ กลัวความผิดก็เลยหนีตาย เจ้าพญาสุทัศน์ก็เลยเกณฑ์คนลงตามล่าบักเฮา หนีตายมาเรื่อยๆครับ จากเมืองท่าขอนยางมา มาสิ้นสุดอยู่ที่วังใหญ่ วังใหญ่เป็นลุ่มน้ำที่มีถ้ำแล้วก็ลึกนะครับ ก็ไปอ้าปากอยู่ที่หน้าถ้ำรออยู่ ทหารก็ตามล่าไปเรื่อยๆ เชิญเอาหมอปราบจระเข้สามคนมาปราบนะครับ หมอคนแรกหมอบุญหมอพรหมลงไปเพื่อที่จะไปฆ่าจระเข้ ไปเอาจระเข้ขึ้นมา ปรากฏว่าคนแรกลงไปก็หาย จระเข้กลืนลงไปนะครับ คนที่สองก็หายอีก จระเข้บักเฮากลืนลงไปในท้องกิน คนที่สามเป็นหมอผู้หญิงก็บอกว่าทำไมหมอสองคนลงไปแล้วทำไมถึงหายไป แล้วก็ไม่เห็นขึ้นมาเลย ก็นั่งจับยามสามตาดูว่าเป็นเพราะอะไร ก็บังเอิญไปเห็นว่าจระเข้บักเฮาอ้าปากอยู่หน้าถ้ำ ก็เลยใช้ไฟแล้วก็นำเอาอาวุธลงไปด้วยคือหอก เอาลงไปด้วยนะครับ เพื่อที่จะไปจับจระเข้บักเฮา พอมุดลงไปแล้วนำไฟลงไปด้วย ก็จะเข้าไปในปากจระเข้บักเฮา แล้วก็นำเอาหอกลงไปเสียบเอาไว้ตรงปากจระเข้บักเฮา พอจระเข้บักเฮาเห็นโยมแม่คำหมอนลงไปเพื่อที่จะปราบก็หลงงับ พองับปุ๊บก็มาเจอเอาหอกสามง่ามลงไม่ได้ ดังครึง ดิ้น ทุรนทุราย สุดท้ายก็เสียชีวิต ก็นำเอาเชือกใหญ่ลากขึ้นมานะครับ สุดท้ายก็คือหมอผู้หญิงปราบได้ ดึงขึ้นมาก็มาตัดเอาคอจระเข้บักเฮาไปเป็นธรรมาสน์ที่เมืองท่าขอนยางด้วย อีกส่วนหนึ่งก็เอากระดูกของธิดาคำบาง เอาฝังไว้ที่ตรงวังใหญ่ ก็เกิดมาเป็นดอกอินทวาขึ้นมา ก็เลยตั้งชื่อว่าเป็นเมืองวังสามหมอ ใช้หมอสามคนปราบจระเข้ถึงได้ สุดท้ายเราก็มาสร้างเป็นสัญลักษณ์ของวังสามหมอครับ สร้างจระเข้ใหญ่ เราก็ถือว่าเป็นปู่เฮาย่าคำบาง ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นตำนานของวังสามหมอ แล้วก็คอยปกปักรักษาพี่น้องชาววังสามหมออยู่เช่นเดียวกัน พวกเราก็เคารพสักการะบูชาให้นะครับ เมื่อท่านเตรียมตัวพร้อมเราก็จะไปตั้งขบวนอยู่ที่ถนนสามหมอ จากพิธีเปิดเสร็จเรียบร้อยก่อนที่จะเคลื่อนขบวนนักปั่นทั้งหมดก็คงจะจัดเป็นสองแถวด้วยกัน การจัดก็ขอให้ทำตามมาตรฐานของทางกระทรวงสาธารณสุขหน่อยนะครับ เขามีมาตรการในการป้องกันโรคโควิด-19 นะครับ ก็ขอให้ท่านนั้นใส่หน้ากากอนามัย เมื่อท่านเตรียมมาด้วยก็ใส่ด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้ถ่ายภาพออกไปว่าเรามีมาตรการอยู่ ถูกหวยแล้วใช่ไหม โอ้ อุดรธานีถูกหวยแล้วใช่ไหม อุดรธานีถูกหวยแล้วครับ รางวัลใหญ่ <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับ โรคโควิด-19 นั้นจะอยู่กับพวกเราอีกนาน เราไม่ต้องห่วงครับ ถือว่าเป็นโรคไข้หวัด ต่อเนื่องไปเช็คความพร้อมของจักรยาน ท่านจูงจักรยานไปที่บูธของบิ๊กสเปรย์ อยู่ทางด้านทิศตะวันออกครับ เอาไปได้เลย เราต้องดูความพร้อมของตัวเราด้วย ตัวจักรยานด้วย ความพร้อมทั้งหมด จากอุทยานวังใหญ่ น้ำใสไหลหลากมากด้วยปูปลา ประเพณีล้ำค่าภูผาป่าสมบูรณ์ เป็นพื้นที่ที่ติดต่อหลายจังหวัดครับ จังหวัดสกลนคร จังหวัดกาฬสินธุ์ จังหวัดขอนแก่น เป็นเขตรอยต่อพื้นที่ทั้งสามจังหวัดด้วยกัน ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอำเภอที่มีความพร้อมนะครับ แหล่งน้ำปาว ใกล้แหล่งน้ำปาวก็คือวังสามหมอจะมีปลาที่อุดมสมบูรณ์อยู่ตลอด นะครับพี่น้องก็ทำอาชีพเป็นชาวประมงไปด้วยนะครับชาวประมงไปด้วย ครับ
นี่คือท่านนายอำเภอวังสามหมอนะครับ นายอำเภอบุญลือสุรเสนนะครับ ท่านนายอำเภอสุรเสนครับ ท่านเป็นเจ้าของพื้นที่ทั้งหมดเลยครับวันนี้นะครับ ใหญ่ไม่ใหญ่ก็ดูเอา
ครับบรรดานักปั่นที่เคารพครับเหลือเวลาอีก3 นาทีครับเตรียมให้ท่านได้ไปรวมกันอยู่ด้านหน้าครับ
นะครับขอบคุณครับ อ้าวหล่อสวยๆครับ
ไปตั้งแถวครับ
ยกโป้นะครับยกโป้ครับนางฟ้าครับยกโป้ให้หน่อย
อีก 3-4 นาทีครับ ท่านที่พร้อมแล้วก็ขอเรียนเชิญครับ ไปตั้งแถวครับอยู่ที่ถนน ที่เราจะต้องได้ร่วมพิธีเปิดก่อน
โอเคยัง
เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญทุกท่านครับ ตอนนี้ทุกท่านผมคิดว่าข้าวต้มทานแล้ว
ช่อง YouTube นะครับช่อง YouTube นะครับบ่าวจานครับช่อง YouTube บ่าวจานครับ
จักรยานพร้อม ร่างกายพร้อม ก็เรียนให้ท่านได้มาลงทะเบียนก่อน เมื่อท่านมาลงทะเบียนท่านจะได้รับคูปอง คูปองของท่านนั้นมี2ส่วนส่วนหนึ่งแรกอาหารไปก่อน นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะไปหยุดพักที่จุดหน้าโรงเรียน คำยางพิทยานะครับซึ่งเป็นโรงเรียนของผอ.จิรนันท์ละม่อมสายเป็นผู้บริหารโรงเรียนอยู่ที่นั่น
ยอดครับวันนี้นะครับในงานปั่นปิดภูเขาปิดภูกาซ่านะครับเรียนเชิญนะครับร่วมสนุกด้วยกันครับผม
นะครับไปหยุดพักเสร็จแล้วก็จะเดินทางต่อ ไปจนถึงโรงเรียนผาสุกประชานุกูล นะครับ
เอาละครับ
เหมือนกับท่านมาต่างประเทศ
อันนี้มัน โต๊ะลงทะเบียน
เป็นดูทิวทัศน์ที่สวยงาม
ชาวนักปั่น นะครับ อันนี้มาทุกท่านมา
นะครับของวัดถ้ำสุมนทา
ก็มาลงทะเบียนตรงนี้ก่อนนะครับ
หลวงปู่เหรียญชัยก็คือพระอาจารย์เหรียญชัยที่ทุกท่านได้ทราบ
ตอนนี้กำลัง
เป็นพระเกจิ
ลงทะเบียนกันอยู่ครับ
ที่พวกเราสักการะ
นักปั่น จะมาจากสารทิศ
บูชานะครับที่ท่านได้มาอยู่ที่วังสามหมอตั้งแต่เป็นกิ่งอำเภอ
นะครับ ก็ เรียนเชิญนะครับ
มาแรกๆมา
มาลงทะเบียนตรงนี้แหละครับ
ปรับปรุงบูรณะ
ลงทะเบียนแล้วก็ไป
ในเรื่องของ
รับประทานอาหารเครื่อง
ภูเขา แล้วก็ตั้งเป็น
ชูกำลังนิดหน่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยอะไร
วัด
รองท้องก่อนนะครับ
ก็มี สามหมอครับครับเมื่อเสร็จแล้วก็เรียนเชิญครับตั้งแถวเลยครับตั้งแถวด้านหน้าครับ
นะครับก็มา แล้วก็มาดื่มก่อนนะครับรองท้องก่อนจะมีข้าวต้มมีกล้วยนะครับ รอบเช้า
เวลา 7 นาฬิกาครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นแผนกแม่บ้านนะครับ
เราต้อง พร้อมแล้วครับเราต้องพร้อมแล้ว
เป็นชาวนักปั่นก็มาต้อนรับพี่น้อง
ถ้าเราบริหารเวลาไม่ได้ตรงนี้เราจะเจอกับอุปสรรคในเรื่องของอากาศร้อน
นะครับไม่ว่าจะเป็นกล้วยนะครับก็เป็น ข้าวต้มนะครับรองท้องไว้ก่อนนะครับ
นะครับอากาศจะร้อน ก็เรียนเชิญบรรดานักปั่นที่เดินทางมาทุกท่านเลยครับเรียนเชิญเลยครับ
ก็จะมีหม้อข้าวต้ม
ครับสตาฟเตรียมจัดเลยครับ
นะครับ ทุกท่านมาแล้วก็มาลองท้องก่อนนะครับนี่จะเป็นข้าวต้มให้
ว่าอยู่ที่ไหนบ้าง เตรียมจัดแถวเอาไว้ก่อน
รอบเช้านะครับ ตอนเที่ยงก็จะมีอีกรอบหนึ่งนะครับ
เป็นจุดที่เราจะต้องตั้งแถวพอเราจะปล่อยตัวเสร็จแล้วเราจะบังคับแถวให้เหลือแค่2แถวเท่านั้น ก็เรียนบรรดานักปั่นครับนักปั่นที่มีความประสงค์ที่จะเข้าแข่งขันก็ขอให้อยู่ด้านหน้าครับด้านหน้าไว้ก่อน
บริเวณงานครับ
พอเราปั่นไปเรื่อยๆเมื่อเราไปหยุดอยู่หน้าโรงเรียนผาสุขประชานุกูลเราก็ต้องไปเรียกท่านมาด้านหน้าใหม่ นะครับก็ขอเรียนเชิญนักปั่นที่มีความประสงค์ที่จะ
ตอนนี้นักปั่นก็กำลังวอร์มยืดเส้นอยู่นะครับ
เข้าแข่งขัน อยู่ด้านหน้าก่อน
เพื่อให้สุขภาพให้
ไม่ว่าจะเป็น เสือหมอบทั้งประเภทชายและก็หญิง
กระชับก่อนนะครับ
เสือภูเขาทั้งชายและหญิงนะครับก็อยากจะเรียนให้ท่านมาอยู่ด้านหน้าครับอยู่ด้านหน้า
บางท่านบางคนก็อาจจะดื่มน้ำ
หลังจากนั้นก็จะเป็นขบวนนักปั่นที่ดูแลสุขภาพ
นะครับ อันนี้กำลังวอร์ม
ปั่นเพื่อสุขภาพพอจะกิจไปถึงภูไหม
นะครับ อันนี้กำลังวอร์มอยู่
ไปหาภูบ่
อันนี้ก็เป็น
แมนบ่ สตาร์ทดูให้หน่อยนะถาม
เนี่ยครับก็มี
คนที่จะปั่นในวันนี้ต้องคิดว่าสุขภาพ
ฝรั่งก็มา
พร้อม นะครับ
ร่วมด้วยนะครับ
มีการวอร์มมาก่อน
ขอบคุณนะครับ ก็มีต่างประเทศก็มาร่วมด้วยนะครับ
แล้วก็มีการเตรียมตัวมาก่อน วันนี้ก็ผมก็ถือว่าเป็นการเหมือนกันแต่วัตถุประสงค์ในการจัดงานของวันนี้ก็คือปั่นปีนภูกราบปู่เหรียญชัยเส้นทางจะไม่เหมือนกัน นะครับแต่ก่อนนั้นเราไปทางด้านทิศตะวันออกนู่นขึ้นดงสวนไปนะครับ ไกลมากแล้วก็ปีนวังคำชัย ไปร่วมทุกกิจกรรมเพื่อที่จะไปดูไปแลกเปลี่ยน นะครับบางครั้งเราต้องไปต้องรู้เขารู้เรา นะครับต้องรู้เพื่อเก็บประสบการณ์เล็กๆน้อยๆมาจัดกิจกรรมอย่างนี้ให้กับบรรดานักปั่น ก็ถือว่าสำคัญ
บนเวทีเลยนะครับ
เอา บ่เห็นกันที่ดู
พอเห็นกันบังฝา
ป่าที่โทษ ประธานของสมาคมของชาวไร่อ้อยด้วยของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ประชาชน ครับเป็นหมู่กัน แต่ว่าเราก็เห็นหน้าที่ของเราอยู่เรื่อยๆบ่เคยขาด ท่านดร.ธีรชัยแสนแก้วครับ คิดว่าคงปั่นให้ถึงวัดถ้ำนะ อย่าออกก่อนเลย วันนี้ผมจะให้ช่างภาพเก็บภาพท่านนายอำเภอเก็บภาพของท่านดร.ธีรชัยเอาไว้ถ้าออกก่อนแล้วจะออกคลิป <laughs> รอนิดหนึ่งครับ ไม่เป็นไรงานนี้เราไม่ซีเรียสเพราะว่าเราถือว่าเป็นการปั่นการกุศลไปถึงเวลาไหนก็เวลานั้น ง่ายๆการแข่งขันตั้งแต่เริ่มสตาร์ท นะครับเราจะปั่นไปเรื่อยๆก่อนเนิบๆใช้เวลาโรงเรียนผาสุขประชานุกูล นะครับก็ขอให้ท่านได้หยุดแล้วก็ทีมนักปั่น ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ เป็นการหล่นหายไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ทุกสิ่งทุกอย่างก็คงจะมี ปัญหาบ้าง
โดยหลักการตามมาตรการป้องกันโควิด -19 นะคะ โดยให้เว้นระยะห่างนิดนึงนะคะ ขอความกรุณาทุกท่านนะคะ แล้วก็ก่อนจะสตาร์ทนะคะ เพื่อเป็นการส่งเสริมของอำเภอวังสามหมอเราส่งเสริมการออกกำลังกายนะคะ ก็จะมีการวอร์มมาสามหมอต้องมีการวอร์มนิดนึง แล้วไม่ทราบเพลงนี้ไม่ได้นะคะ รักจังวังสามหมอนะคะ ท่านไม่เคยได้ยินที่ไหนนะคะ ได้ยินที่นี่เท่านั้นนะคะ ท่านนายอำเภอบอกว่าเพลงนี้เพราะที่สุด ดังนั้นหลายๆท่านคงจะได้ยินเป็นวันแรกเพลงรักจังวังสามหมอนะคะ
ครับเป็นช่วงที่รอทีมงานจากอุดรธานีครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เมืองวังสามหมอครับเมืองผักหวานอุทยานวังใหญ่น้ำใสไหลหลากมากด้วยปูปลาประเพณีล้ำค่าภูผาป่าสมบูรณ์ครับโอ้โห สวยๆทั้งนั้นนะครับสวยๆทั้งนั้นเป็นนักปั่นที่ดูแลสุขภาพยอดเยี่ยม คุณเรียกบ้านหอดบ่ล่ะหรือถือมาแต่งตัวไทยลูก ให้มันหอดเด้อ นะครับ ผู้สูงวัยจาก60จาก70ลงมาเหลือแค่30ดูหน้าแล้ว
ใช่ค่ะ เพราะว่าคนนะคะถือว่าเป็นการกระชากวัยลงมาสักประมาณ30 ปีนะคะ
ครับ
ขออนุญาตถามหน่อยนะคะท่านที่มาวันนี้นะคะท่านใดทราบเกี่ยวกับโครงการก้าวท้าใจได้โปรดยกมือขึ้นค่ะ สามารถที่จะเก็บแล้วก็ส่งผลการวิ่งทุกวันเก็บสะสม พิชิต100 วัน100 กิโลเมตรค่ะ
โอ้โห เก็บเอาไปแล้วมีประโยชน์อะไรบ้าง ประโยชน์ในการสะ
เข้าไปที่ Facebook ของก้าวท้าใจซีซั่น3นะคะถึงซีซั่น3แล้วนะคะอำเภอวังสามหมอของเรานะคะขอประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านนะคะได้กดเข้าไปแล้วก็
อ๋อ ครับ
เดี๋ยวนะครับ
สามารถสมัครได้นะคะมีวิธีสมัครตามลิงก์เลยค่ะ
ผมทำ YouTube ครับ นะครับ ตอนนี้เริ่มต้นไป
เข้าไปเลย
เข้าไปได้
นะครับ
ก้าว
เลยค่ะ
ท้าใจ
ก้าวท้าใจค่ะ ซีซั่น3 ด้วยนะคะ
เป็น ซีซั่น3 แล้วนะครับ
ท่าน
ก็ขอให้ท่านที่สนใจก็เข้าไปในลิงก์แล้วก็กดดูแล้วก็
เจ้าหน้าที่ยืนหน้าหน่อยครับเพราะ ผมทำ YouTube ให้มันไปมี
ไปติดตาม
ครับ
ติดตามส่งผลได้ทุกวันนะคะสะสมได้ถึงวันที่8
นะครับ เวลาออกกำลังกายก็คือ หาเวลายาก
ดีนะคะ ค่ะต้องขอบคุณนะคะบริษัทไทยไบค์ขอนแก่นนะคะ ที่สนับสนุนมา
ปัญญาครับสนับสนุนที่ให้การสนับสนุนที่มีรายชื่อตรงนี้ใช่ไหมครับ ครับต้องขอบคุณสำหรับผู้ที่ให้การสนับสนุนกิจกรรมปั่นปีน ตอนนี้วัคซีนรอบแรกมาแล้วใช่ไหมคุณหมอ มาแล้ว
มาแล้วค่ะ
ฉีดแล้ว
สาธารณสุขอำเภอวังสามหมอนะคะท่าน สาธารณสุขอำเภอท่านฉีดแล้วโชว์หน่อยนะคะท่านฉีดแล้วไม่เจ็บเลย
ท่านนายอำเภอก็ฉีดแล้วแต่ผมคิดว่า
อ๋อ ท่านนายอำเภอก็ฉีด แล้วนะคะขอบพระคุณค่ะ
คงจะเป็นน้ำเกลือก่อนฉีด
ตัวดิฉันเองนัดฉีดวันที่ 5ค่ะสายสุขอำเภอสามชัย
ผมยังไม่เชื่อ ฉีดหรือยังครับฉีดหรือยัง
วันที่5 ค่ะนัดมีนัดแล้วนะคะ
โอ้โห ครับ ดีเหมือนกัน
ขอเรียนให้ทราบนะคะวันนี้เพื่อเป็นการส่งเสริมการออกกำลังกาย
ตอนนี้คุณหมอครับช่วงรอทีมงานจากอุดรเราวอร์มก่อนดีไหม
ดีค่ะ
เพื่อจะได้รีแลกซ์บ้างรอ
ค่ะ
เอาเชิญคุณหมอครับ
แต่ละท่าน
ว่าตอนนี้เวลาไปเรื่อยๆแล้วนะครับ
ตอนนี้นะคะขอความร่วมมือทุกท่านนะคะชูมือนะคะชูมือข้างซ้ายและข้างขวา
ซ้ายครับซ้าย
นะคะข้างซ้ายและข้างขวานะคะภาพนี้เราจะส่งออกจากทีวีหลายช่องนะคะแล้วก็ถ่ายทอดสดสถานีวิทยุนะคะข้างซ้ายข้างขวานะคะ
ยกขึ้นเลยครับ
บิดเอวนิดนึงนะคะจะได้สวยนะคะบิดไปบิดมานะคะ
ใครมีเอวก็บิดเอว เป็นห่วงบางคน
เอวไม่เป็นไร นึกสภาพว่าเอวเราอยู่ตรงไหนนะคะมีสบายดีลาที่ท่านมีนะคะค่ะ
ไม่มีเอว
แค่นี้นะคะเขามีวิจัยออกมาว่าถ้าเราออกกำลังกายวันละ10
เขา
นาทีท่านจะสุขภาพดีตลอดกาลค่ะทำเลยนะคะ
ครับ
เพลงกำลังมานะคะ
ออก
มีรางวัลนะคะมีรางวัลนะคะ รางวัลใครเต้นสวยนะคะ
โยกไปโยกมาครับโยกไปโยกมา
เชิญเลยนะคะ
โอ้ความสุขเบื้องต้นเราเริ่มก่อน
ขอความร่วมมือด้วยนะคะ
ครับก็ถือว่าเป็นมาตรฐานของนักปั่น
วังสามหมอสองก็อยากนั่งไปยัง บ่